โอ้ขอบคุณครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายทำนะครับ แต่ว่า ก็ ยังไงติดตามกันด้วยแล้วกัน น่าจะถ่ายทำมิถุนายนนี้ครับ เรื่องทัดดาวบุษยาครับผม
โอ้ยทำไมเยอะจังอะ
อืม
ทำไมเยอะจังเลยอะ
สุดท้ายนะครับ มีธุรกิจเป็นของตัวเองครับกำลังจะเปิดร้านเบเกอรี่ที่
ว้าว
พรีเมียมเทสตรงถนนศรีนครินทร์นะครับผมยังไงเปิดก็ไม่เกินมิถุนายนนี้แน่นอน เดี๋ยวไปเจอกันครับ ฮ่าฮ่าฮ่าขายของหมดแล้วร้องเพลงต่อน้อง
ดีมาก <laughs> เยอะจัง ฉันไม่เข้าใจ ทำไมรักเรามันถึงดูเลือนลางแฟนคลับ ยิ่งมองออกไปยิ่งไม่เห็นทางพัชชารู้จักไหมครับ หัวใจ อยากทำอยากบอกไปทางไหน เมื่อเธอไม่เหลือ อ้อมกอดอุ่นไอที่ฉันคุ้นให้โบกครับ โบกหน่อย <laughs> มองแววตาเธอไม่ได้ใช่ นี้ฉัน เธอ ต่อไปได้ยังไง หัวใจมันขาดความรักเหมือนคนที่ขาดอากาศหายใจ จะยอมหนี ไปเองจากเธอ แม้จะต้องเจอ ความจริงที่ปวดใจ อาจต้องทนเหงา ที่มันไม่เหลือใคร ดีกว่าอยู่แล้วช้ำใจ ที่ไม่ได้ ความรักจากเธอ รู้ว่าตรงนั้น ที่ไม่มีเธออยู่ข้างข้างกาย ก็คงเหน็บหนาวไปทั้งหัวใจ ว่าเดียวดายไม่ต่างอะไรจากนี้ หัวใจมันขาดความรักก็เหมือนคนที่ขาดอากาศหายใจ จะยอมหนี ไปเองจากเธอ แม้จะต้องเจอ ความจริงที่ปวดใจ อาจต้องทนเหงา ที่มันไม่เหลือใคร ดีกว่าอยู่แล้วช้ำใจ ที่ไม่ได้ ความรักจากเธอ ฉันที่ใจของฉันอยากจับมือเธอไว้ไหม จนวันสุดท้ายที่เป็นของเรา แต่ใจเธอวันนี้มันไม่เป็นคนเก่าหยุดฝันที่ว่างเปล่าเอาไว้ และยอมรับความเป็นจริง รอบสุดท้ายร้องดังๆเลยนะครับ เออจะยอมหลีกไปเองจากเธอ แม้จะต้องเจอ ความจริงที่ปวดใจ อาจต้องทนเหงา ที่มันไม่เหลือใคร ดีกว่าอยู่แล้วช้ำใจ ที่ไม่ได้ ความรักจากเธอ แม้จะต้องเจอความจริงที่ปวดใจ อาจต้องทนเหงา ที่มันไม่เหลือใคร ดีกว่าอยู่แล้วช้ำใจ ที่ไม่ได้ ความรักจากเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่เหมือนฝรั่งเลยอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่พัดร้องเพลงนี้ได้ไงขอบคุณครับขอบ เอา โอเค โอเคขอบคุณครับ คือจะบอกก่อนนะออกออกตัวก่อนว่า มาคอนเสิร์ตวันนี้ไม่ได้มาโปรโมทเพื่อนแต่อย่างใดแต่ว่าแต่ว่าคือชอบเพลงมากแล้วก็อยากจะเล่านิดนึงว่าพัดเนี้ยมีที่มานะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี้ย The Master เนี่ยก็คือพอจบแล้วเนี่ย นัทก็แบบบอกคือคือเมื่อวานเนี่ยนัทบอกพี่พัดแล้วแหละบอกพี่พัดครับเนี่ยวันพรุ่งนี้ผมจะเอาเพลงความจริงที่ปวดใจของพี่พัดมาร้องมันร้องยากมากเลยอะไรเงี้ยผมแบบร้องเท่าไหร่มันก็แบบมันเหมือนมันยังไม่ใช่สักทีอะไรเงี้ยแล้วทันทีที่บอกวันนี้ก็คือพี่พัดสอนผมทันทีร้องเพลงนี้ แล้วก็ โอ้ขอบคุณครับก็คือพี่พัฒน์แบบบอกเลยว่าตรงนี้มันสูงไปเปลี่ยนโน้ตเป็นตัวนี้แล้วก็ร้องเสียงเต็มอะไรไงคือแบบบอกผมมาเลยแล้วคือแบบผมคิดคิดเลยอะว่า พี่คนนี้ไม่คือผมไม่คือไม่ คิดไม่ผิดเลยจริงๆที่ตอนสมัย เอ เอฟ สอง ผมเคยเป็นแฟนคลับพี่เขานะครับผม ก็โอกาสนี้เนี่ยโอกาสนี้ถึงแม้ว่าพี่พัฒน์จะแบบไม่ไม่ไม่ได้ฟังผมตอนนี้แต่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ขอบคุณพี่เขามากๆนะครับเพราะว่าตอนอยู่ในบ้านทุกคนก็คงเห็นว่าพี่เขานี่แหละที่เป็นคนสอนและร้องเพลงลูกหินสอนร้องเพลงทุกเพลงที่ผมจะต้องขึ้นร้องนะครับผมแล้วก็โอกาสนี้ก็มอบเพลงเพลงนี้เนี่ยให้พี่พัฒน์แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผม แล้วก็บทเพลงต่อไป บทเพลงต่อไปก็เป็นของพี่แจ็คนะครับซึ่งพี่แจ็คก็จะหยิบยืมเพลง ของบุคคลท่านหนึ่งมาร้องอีกเช่นกัน ขอเชิญพบกับ
เดี๋ยว
กับกับพี่แจ็คนั่นแหละ
เมื่อกี้เนี่ยพี่พัด